สาธุสาลีสาสลีอาสลี
ก็ช่วงนี้เจ้าคณะ นำด้วยเจ้าคณะอำเภอนะครับ
มี
ท่านก็นำคณะสงฆ์ตำบลร่มเย็นนะครับได้กราบอัญเชิญสรีระอัน
ละคาถา อันประเสริฐโตล้ำเลิศยิ่งกว่า
อันไร้
วันและยามทั้งหลายเดือนสิบเดือนหกค่ำหนึ่งค่ำมาได้เป็นวันเสาร์ที่เก้าของเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ของสังขารของพระเดชพระคุณท่านพระครูขันติวชิรธรรมนะครับ เพื่อไปประดิษฐาน ทำพิธีณวัดหนองร่มเย็นต่อไปนะครับ
มาจุจอบก็ถึงเติงตันในทีฆากาละบัดนี้ยามนี้บัดนี้ตนตัวแห่งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย สมณะศรัทธาหมายมีหลวงพ่อพระครูวิจิตรพิพัฒนโกศลเจ้าคณะอำเภอเชียงคำเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ศิษยานุศิษย์เจ้าจุตนจุองค์ก็เป็นเก้าเป็นเจ้าสมณะศรัทธาหนภายนอกหมายมี เท่าแก่พ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาในบ้านหนองร่มเย็นหมายมีพ่อหลวงบ้านเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมโดยพ่อหมู่พ่ออาจารย์ ตลอดเลิศถึง ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องตลอดถึงศรัทธาประชาชนมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลร่มเย็นเป็นต้นเป็นประธาน ต่างคนต่างบ่ได้ละแก้ววัดเฮือหมองบ่ได้ละกองวัดเฮือห่างตกแต่งแปลงน้อมนำมายังมัทุสีขาบุพาราชาดงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียน พร้อมโดยน้ำส้มปล่อยสิงสุกันโตโหตะกะนี่ได้มาวางเวียนไว้เหนือขันเพื่อจักมาขออาราธนาอัญเชิญ ยังล่างอันไร้วิญญาณตนตัวแห่งตุลงหลวงพ่อพระครูขันติวชิรธรรมสมเพชรขันติโกมหาเถระเจ้าตนตัวแห่งตุลงนี่ได้ถึงแก่มรณกรรมณโรงพยาบาลเชียงคำกาณบัดนี้บัดนี้ตนตัวแห่งท่านพระครูวิจิตรพิพัฒนโกศล พร้อมโดยคณะสงฆ์และคณะศรัทธาก็จะได้ขออนุญาตส่งวางเอา สรีระร่างของตุลงนี่ไปกระทำบุญส่งสักการตั้งขาบบำเพ็ญกุศล เพื่อถูกต้องตามทำนองสัพปุริยะสะเจ้าทั้งหลายก็ขอตุลงนี่ได้อนุญาตส่งวางและขอได้อาราธนาอัญเชิญตุลงนี่ได้ไปวัดไปวาในที่คากาละบัดนี้ยามนี้แม่นว่าจิตวิญญาณแห่งตนตัวตุลงสมเพชรขันติโกหรือว่าหลวงพ่อพระครู ขันติวชิรธรรมรองเจ้าคณะอดีตรองเจ้าคณะอำเภอเชียงคำอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองลมเย็นหากได้อารมณ์อะไรจิตใจไปมาบ่จ้างได้ไปหลงของข้างอยู่ที่ใดที่หนึ่งดังอันก็ดีลูกหลานตันเต้าพระสงฆ์องค์เจ้ามีข้าวตอกดอกไม้ลำเตียน เขี่ยงทองน้อยมัทุสีขาบุผาลาจานี่ก็มาขออังกาศลาธนาอันเจิญตุลุงนี่ปิกวัดปิกวา ไปในที่ขากาละบัดนี้ยามนี้เฮือถูกต้องตามทำนองสะปริยะสะเจ้าทั้งหลายนั่นจึงจักมีแต่แท้ดีหลีแม่นว่ากุศลบุญพิทักษ์สันตลสี ยังนี่นามีมากกว้างลูกหลานตันเต้าญาติพี่น้องพระสงฆ์องค์เจ้าตุลุงได้สร้างแล้วจงเป็นบ่วงแก้วสะเขาคำนำประเสริฐนำเอาตนตัวแห่งตุลุง นี่เมียเกิดเมืองสวรรค์เทียบตนเจ้าฟ้าชื่อว่าขุนอินตนนี่อินแสนโกดนี่ยอดสดสาตุหลงได้มั่งกะยาขอเฮอบนกุศลนี่นะจุงมาสละกรรมนำไปเกิดที่พระเจ้าตนยามเฮอมีความยินดีบ่เศร้าเฮอได้ฟังธรรมพระเจ้ายอดสัพพัญญู บุญกำจูจักไปเกิดเป็นอรหันตาอรหันตีดับกิเลสโยดโยดนิพพานในอนาตการนั่นจุงจักมีเตี่ยมแต่ดีหลีแม่นว่ากตาที่การบุญสมปาน ตนตัวแห่งตุลุงหลวงพ่อพระโคขันติวัชิระธรรมนี่แก่นกาได้เอาตนเอาตัวไปมาถือเอากำเนิดได้ไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอยู่บนสวรรค์ฟากฟ้า ทิปะวิมานสถานที่สุขที่ดีดังนั้นแล้วขอนาบุญคุณตานนี่ได้ไปเพาะแถมเหล่าสลีสัมปติพิญโยหริสุขยิ่งกว่าเก่าหริสุขร้อยเต่าพันปูน ปริปุณะเมื่อปลายลุ้นแล้วจะมาปกปักรักษายังพระสงฆ์องค์เจ้าพระภิกษุสามเณรลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาประชาชนญาติพี่น้อง ลูกเต้าเหล่าหลานอันใดมาปัดมาปัวได้มาปาตีพระ ได้มาสักปาคีตีพระเหี่ยวได้มาป้อนข้าวป้อนน้ำได้มาบำรุงดูแล ได้มาเยี่ยมมาใจได้มาช่วยกันอุปถากอุปถัมภ์ได้มาช่วยกันในการทำบุญส่งสการตั้นข้าวเพื่อได้อยู่เย็นเป็นสุข มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนใครเหือขาดพยาธิเหือหาย นั่นจุงจักนี้เตี่ยมแต่ดีดีกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติจะโตสังอสันติจะโตสังนานาโตสังสัพพันโตสังขมันตุโน
สาธุ
ติกวัดติกหวานเออ
ปาราทังกัมมะตะเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิ
เอสะ
ปาราทังกัมมะทะเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สัพพังอปาราทังกัมมะทะเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
ครับตอนนี้ก็ทำการอัญเชิญร่างของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะตั้งแถวเพื่อ เอ่อทำการอัญเชิญนะครับสรีระของหลวงพ่อไปสู่วัดหนองร่มเย็นนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการมอบทุนให้กับทางโรงพยาบาลนะครับเนาะ ก็ต้องขอกราบขอบคุณในนามลูกศิษย์ลูกหาครับขอบคุณโรงพยาบาลเชียงคำนะครับคณะพยาบาลคุณหมอทุกๆท่านเจ้าหน้าที่เวรทุกท่านนะครับที่ได้ดูแลหลวงพ่อจนวาระสุดท้ายนะครับ
วันนี้ทางคณะสงฆ์ อำเภอเชียงคำ ซึ่งหลวงพ่อพระครูขันติวชิรธรรมได้มา พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงคำที่นี่ ก็มีความดำริว่าจะขอมอบทุน ของหลวงพ่อพระครูขันติวชิรธรรม ในนามลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้มอบปัจจัยสมทบทุนอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลเชียงคำจำนวน สองหมื่น บาทเนาะ อนุโมทนา
ในนามคณะสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาขอบคุณโรงพยาบาลเซ็นเนอร์ดูแล
อนุโมทนาขอบคุณทั้งคุณหมอทั้งเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ได้ดูแลหลวงพ่อมาโดยตลอด
ก็ช่วงเวลานี้นะครับก็จะไปนำสรีระสังขารของหลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อขันติวชิรธรรมนะครับ ออกจากห้องพักรักษาตัวนะครับ ซึ่งท่านได้ทำการพักรักษาตัวมานานร่วมเดือนนะครับ ขอเมื่อสักครู่ทางคณะสงฆ์นะครับนำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอก็ได้ ทำพิธีขอสุมานะครับและอัญเชิญ สรีระของพระเดชพระคุณท่านขันติวชิรธรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นคณะพยาบาลโรงพยาบาลเชียงคำนะครับที่ดูแล หลวงพ่อนะครับมาจนถึง วาระสุดท้ายของท่านนะครับผม ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงในนามลูกศิษย์ลูกหานะครับ
คุณหมอมาเยี่ยมเนี่ย
ก็จะพยายามเก็บรูปภาพความทรงจำนะครับคุณงามความดีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับให้กับ ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทุกท่านนะครับว่าเป็น คณะศรัทธาตำบลร่มเย็นนะครับหรือว่าคณะศรัทธาบ้านหนองร่มเย็นซึ่งอยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อซึ่ง ก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองร่มเย็นด้วยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับที่เศร้าสลดยิ่งนะครับของ คณะศรัทธาญาติโยมนะครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อสมเพชรขันติโกหรือว่าพระครูขันติวชิรธรรมนะครับ
เบอร์เบอร์เบอร์ตีนมาก่อนเลย ฮะ มา
ตีน
เอาตีนมาก่อน เอาตีนมาก่อน
อันนี้ตั้งตีนนะผม
แม่นแม่น
ช่วงนี้ก็มีคณะสัตยาญาติโยมรอชั้นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังจะลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้คณะที่หนึ่งก็ลงมาก่อนนะครับ เป็นนักประวัติเป็นพัดยศของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับ คณะสงฆ์ตำบลร่มเย็นนะครับนำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอเชียงคำนะครับ ขอสักครู่นะครับจะเป็นรีบแผ่นตัวที่จะนำสรีระสังขารของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อลงมานะครับ ตั้งลุ่มก็มีคณะศรัทธานะครับรออยู่ที่วัดหนองร่มเย็นเป็นจำนวนมากนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นม้าบ่ไหวนะครับเนาะ ส่วนมาที่มานี่ก็เป็นคณะลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ ก็รีบรีบรับน้ำหนักบ่ไหวนะครับเนาะก็ต้องลงมารอตั้งลุ่มกันนะครับ มาด้วยศรัทธาล้วนๆนะครับผมในตัวหลวงพ่อ
เอาไปพี่เนาะ เออเออไปได้ เราก็ตั้งตรงนี้นะพี่เดี๋ยวเราก็เดินไปด้วยกัน
ก็ตอนนี้สรีระสังขารหลวงพ่อก็มาถึงชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้สรีระสังขารของพระเดชพระคุณท่านก็ลงมาถึงชั้นหนึ่งนะฮะตั้งขบวนนะครับ เพื่อที่อัญเชิญ สรีระสังขารของท่านไปประดิษฐานทำบุญทางพระพุทธศาสนาต่อไปที่วัดหนองร่มเย็นนะครับ หลังจากนั้นจะได้นำมาบรรจุในโลงทองนะครับเพื่อ อ่าขึ้นอัญเชิญขึ้นรถนะครับ เพื่อจะ กราบนมัสการท่านไปประดิษฐานที่วัดหนองร่มเย็น นะครับโดยเส้นทางจะใช้เส้นทางหลังโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ เข้าห้าแยกกสิกรนะครับ ตอนนี้ขบวนก็มาแล้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทำอย่างสมเกียรติพระเดชพระคุณท่านที่สุดนะครับเนื่องจากว่า ตอนท่านยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับชาวบ้าน หลายๆหมู่บ้านนะครับกับสุลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นที่รักใคร่ของ อุบาสกอุบาสิกาและก็คณะศรัทธาบ้านหนองร่มเย็นตำบลร่มเย็นคณะสงฆ์ รวมถึง ทุกคนเลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะอัญเชิญ สรีระของหลวงพ่อนะครับเข้าสู่บรรจุโลงทอง ขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นี่กันนะครับ เพื่อ เอาภาพแต่สิ่งดีๆนะครับ ในช่วงต่อไปให้ท่านได้รับ ฟังสักการะกันนะครับ
เอาด้านบนเอากับผ้าไตนะครับเอาเอาไม่
ครับตอนนี้ก็ นำสรีระสังขารของพระเดชพระคุณท่านนะครับ บรรจุ ในโรงทองนะครับแล้วก็ ขึ้นรถนะครับที่ประดับประดาด้วยคณะศรัทธาญาติโยม ทั้งห้าหมู่บ้านเลยนะครับในตำบลร่มเย็นช่วยกันตะวานะครับ ก็อีกสักครู่ก็คงจะได้เคลื่อนขบวนออกสู่ จากโรงพยาบาลเชียงคำนะไปสู่วัดหนองร่มเย็นนะครับ จากนี้ไปเดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของ ภาคพื้นสนามตั้งนอกครับมันจะได้ถ่ายทำวิดีโอคือคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับ ส่วนผมขอขอขอบคุณมากนะครับผมแนะนำคณะสลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทางทหารด้วยนะครับที่ได้มา ใส่ชุดเครื่องแบบเพื่อมาส่งสรีระสังขารของท่านพระเดชพระคุณท่านนะครับต้องกราบขอบคุณโดยทางสตบทุกท่านเลยนะครับผม ขอบคุณอาหารจากรอสิบเจ็ดพันสี่ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังออกจากประตูหน้าโรงพยาบาลนะครับผม นำสรีระสังขารของพระเดชพระคุณท่านพระครูคติวชิรธรรมนะครับอดีตเจ้าวาดวัดหนองร่มเย็นนะครับไปประดิษฐาน แล้วก็ไป ทำ พิธีทางพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ ช่วงเช้า พิธีอัญเชิญสรีระท่าน ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดีนะครับผม ก็เป็นโรงเรียนบ้าน บัวพิทยานะครับได้ออกมา สักการะ บูชาสรีระสังขาร ของพระเดชพระคุณท่าน พระครูสมเพชรนะครับ ก็ตอนนี้ขบวนนะครับตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเชียงคำก็มาถึงนะครับ ปากทางเข้าวัดหนองร่มเย็นนะครับ ขบวนสรีระสังขารของ หลวงพ่อ สมเพชรนะครับพระเดชพระคุณท่าน พระครูขันติวชิรธรรมนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึง นะครับตลอดสองข้างทางที่ผ่านมาตั้งแต่อำเภอเชียงคำนะครับจนถึง บ้านปุ๊บ้านปัวบ้านบุญยืนนอนลาวนะครับมีคณะศรัทธาญาติโยม หลายผู้หลายท่านนะครับ ออกมา ไหว้สานะครับสรีระสังขารก็ถวายจตุปัจจัยนะครับ แล้วก็ข้าวตอกดอกไม้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ยินดีของคณะศรัทธาแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่มีคนรักและเคารพท่าน มากมายบ่ บ่แค่บ้านหนองร่มเย็นนะครับกับตำบลร่มเย็นด้วยแล้วก็อำเภอเชียงคำทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวก็จะเป็นพิธีการนำสรีระท่าน สู่ ในวัดแห่งรอบหนึ่งนะครับผม ในช่วงเวลานี้ครับจะเป็นการ อัญเชิญสรีระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเข้าสู่ วัดหนองร่มเย็นนะครับ ก็จะเป็นคณะสงฆ์ตำบลร่มเย็นนะครับแล้วก็ คณะศรัทธาญาติโยมนะครับ ตั้งขบวนก่อนนะครับเพื่อให้สมเกียรติของพระเดชพระคุณมากที่สุดนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านสตบแล้วก็ ทางกองพันรสิบสี่ด้วยนะครับที่ส่ง พละกำลังพลทหารมาร่วมในงานบุญครั้งนี้ด้วยนะครับผม เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่เศร้าสลดอาลัยหลวงพ่อเป็นอย่างมากนะครับ ก็เป็นที่รักของ คณะลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ ที่รักของ ประชาชนนะครับหลายๆตำบลหลายอำเภอนะครับ ก็การกระทำทุกอย่างตั้งแต่ออกจาก การอัญเชิญจากโรงพยาบาลนะครับ ทำเพื่อเป็นการสมเกียรติของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อมากที่สุดนะครับผม
โลก ซึ่งตอนนี้ขบวน อัญเชิญสรีระสังขารของหลวงพ่อพระครูขันติวชิรธรรม อดีตรองเจ้าคณะอำเภอเชียงคำอดีตเจ้าวาดวัด
เดี๋ยวเขาจะมาช่วยตู้ช่วยยกกันทุกคนเลยเลย เขาจะมาแหวก อย่างนี้ยก ขอโทษเนาะ อ่ะ ทหาร ออกถาดได้คำหนึ่ง เอาหัวไปตั้งถาดได้คำไม่เลย เออสีละ เอาละอ่ะตุลงนอนนี่ สัพพทนกลางเน้อ พ่อแม่สถาทุกคน เขาหยอบนั่งเน้อ พ่ออาจารย์นันบาทแล้วแล้วมานี่พ่อหลวงบาท มานี่เน้อ มาหาเขานี่ครับ ระวัง
ก็ตอนนี้ก็ ถึงหน้าวัดแล้วนะครับก็จะทำพิธีเพื่ออัญเชิญ
เจ้า อ่าพอออกตีมีถูกเอาถูกตั้งนี้
สรีระสังขารของหลวงพ่อเข้าสู่ วัดแห่งรอบหนึ่งนะครับผม
เอาเก้าอี้มาหลวงพ่อพระครู
โดยคณะสัตยาญาติโยมและก็คณะสงฆ์นะครับ
เจ้าคณะอำเภอเน้อ ออกปากเน้อ เน้อดัก เขาจะได้นิมนต์ตุลุงเขาวัดเขาว่า เป็นการที่ เหตุที่เขาบ่ได้นึกบ่ได้ฝัน ตุลุงได้หักษาตัวมาเข้าโรงพยาบาลมาสองเดือนละ ดักเนอ หลังจากที่ได้ อาราธนานิมนต์ตุลุงเขาวัด เจ้าหน้าที่ ตึงอส ตึงทหาร ขอเมตตามาแวดนี่หมดเลยเนอแวด อ่าลงศพตุลุงนี่ เข้าเอาให้ได้ ยกคือแป้ หลังจากยกตุลุงขึ้นเรียบร้อยแล้ว ขอเมตตาหลวงพ่อพระครูวิจิตรพิพัฒนาโกศลเกณฑ์ขับดอกไม้และ นำคณะสงฆ์นำตุลุง เข้าไปในศาลาเน้อ คณะติดตุลุงเข้าไปในศาลานั่น เขาจะบอกว่าสาธุเน้อ ขอเมตตาศีลธรรมกรรมฐาน เขาจะขอเมตตา ยกย่อบารมีตุลุง เพื่อสวดบารมีเน้อฐานะบารมี สวดบารมีแล้วไปถึงในศาลา คือสวดสุปฏิปันโนและวันตาน้อยเป็นอันวันแล้วเน้อ บทเล่าเจ้าฮอนโศกต้องโศกี ตุลุงบ่มีเหียแล้วเน้อเจ้า อายุแปดสิบปีปอดีขวบเข้า หกสิบพรรษาเฮากาบนบ ตุลุงได้ปง วางลงนอบนบ หมดหยัดเสียงลมดัง วันที่สาวห้าเป็นอานิจจังมันบ่จีรังอายุไปได้ ถ้าลงโลคาเมินมาแต่ไป กินยา อันใด ก็แล้ว ยาเมืองยาไทยปอกากาดแก้วพุทธแถวห้องห้องยา แถวโอเวอร์บุกคุณหมอหักษาเจียงคำแต่ไกล เข้าสู่นิพพานจันฟ้า ตู้ลุงมาตายละนายกำพาสิทธิโยมใหญ่น้อยศรัทธา แม่เลยน้อยสินเผาพอหักษาคุณหมอก็สุดปัญญาหักษาบ่ได้ แม่ชีเนอไหนตึงนั่งอยู่ไกลสุดแสนอะไรเสียงตึก ปีบู ชิดโยมจะได้ขออนุญาตผมวางได้ส่งสการตั้งข่าวตลอดถึงบำเพ็ญกุศลในที่คากาละบัดนี้ยามนี้แม่นว่าจิตตวิจารตนตัวตุลุงได้ไปนา โมทิตาพังสามีนากาตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิปันเตสะปัง ข้ามาทาเมพันเตมายังกาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญัง ทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสะปังอปาลตัง ทาเมพันเต กาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุ ตุอนุโมทามิ ศรัทธายังนั่งหลงอยู่เน้อบ่ต้องลุกแต่เน้อ พระปีตุปีเขาตั้งแถวเน้อต่อแถวจากหลวงหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นต้นเอาเอาเฮ้อเธอตุกเธอพระปีครับบ่บ่ ตัวนี้
สามตัวสี่ตัว
นี่เรียบร้อยแล้ว โธรรม กัลยาณติ วิปัสสนา โอ โสภะคะวะอิตามิ โสภะคะวะอิติปิ อิติปิโสภะ ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาโอป ปารา สัมปันโนปัญญาปารามา โสภะคะวะอิติ อิติปิโสภะคะวะวิริยาปารมีสัมปันโน โอปปารา ปะกะสังโฆ ตาลิปุริสายุคานิอัตถปุริสาภุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวะ มุนายโยปาหุนายโยตาลังปุญญา โลกาสาติวันทามิพันเต
นะครับเป็นยังไง นิมนต์นั่งเก้าอี้ครับ ภิกขุสังฆะนิมนต์นั่งเก้าอี้ครับ คณะสัตยาญาติโยมทุกผู้ทุกท่าน ซึ่ง ในวันนี้นั้น ตั้งแต่หากเจ้า พวกเขาเราท่านทั้งหลาย ได้ไป กราบ